สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นยางมอเตอร์ไซค์ Michelin City Extra ซึ่งออกมาแทน Michelin City Pro ครับ รุ่นที่เป็น tubeless หรือไม่ต้องใช้ยางใน แต่ตอนที่ผมไปซื้อครับ ผมเบลอร์ครับ ผมสั่งยางแล้วลืมดูว่ามันเป็นประเภท tubeless ผมก็สั่งยางในมาอีก เพราะว่ารถผมฮะ Honda Click มันใช้ยางในไง สั่งมา2อย่าง พอเอากลับมาบ้านมาถึงปุ๊บมานั่งเปลี่ยน แล้วก็ออกไปให้ช่างที่ร้านประจำเนี่ยเขาใส่ยางให้เขาบอกโอ้ซื้อยางมาผิดนะ ช่างบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ให้ใช้งานได้ไปก่อน เพราะเขาบอกว่าเวลาเราใช้ยาง tubeless แล้วก็มาใส่กับซี่ลวดเนี่ยประเด็นก็คือว่ายาง tubeless ขอบมันแข็งครับ เวลางัดเนี่ยช่างก็จะต้องออกแรงในการงัดหน่อยนึง แล้วถ้าเกิดวันไหนที่ยางมันรั่ว หรือเราต้องเปลี่ยนยางในขึ้นมาก่อนที่ยางนอกจะหมดอายุนะ หมายความว่าช่างก็จะต้องงัดออกมาอีก แล้วความเสี่ยงก็คือว่าถ้าเกิดช่างไม่มีประสบการณ์ในการงัดนะอาจจะทำให้ขอบมันแตกได้ ต้องระวังส่วนนั้น แต่ถามว่าใช้ได้ไหมช่างก็บอกว่าก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร อันนั้นก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่เอามาแชร์เพื่อนๆฟังกันแล้วครับว่าเนี่ยมันมีปัญหานี้ขึ้นมา เพราะนั้นนะครับเป็นไปได้นะตรวจสอบดีๆนะอย่าทำพลาดแบบผมอีก ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ อันนี้ผ่านไปแล้ว 13,000 กิโลสำหรับยาง City Extra ของมิชลิน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของ เนื้อยางกันหน่อยเป็นยังไงบ้างผ่านมา 13,000 กิโลอย่างที่เห็นครับก็คือยางหลังเนี่ยนะมันใช้งานเยอะปกติ 20,000 กิโลนี่ก็เต็มที่แล้วถ้าเราจะใช้งานกันนะอันนี้ใช้ไป 13,000 กิโล ถ้าเทียบกับ City Pro ตัวก่อน ผมว่ามันพอๆกันในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งาน ดอกยางยังอยู่เยอะ แต่ว่าเนื้อยางนะครับถ้าสังเกตเนี่ยเนื้อยางเริ่มแข็งแล้วปกติประสิทธิภาพของยางเราดูจากหนึ่งก็คือเนื้อยางต้องนิ่มเพราะว่าเวลาที่เรารถมันวิ่งไปบนถนนเนี่ย เนื้อยางนิ่มเนี่ยจะช่วยในการจิกกับตัวพื้นถนนเพื่อให้การทรงตัวการ balance การเข้าโค้งมันแน่นขึ้น ส่วนร่องยางลึกตื้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการรีดน้ำกับการใช้งานประสิทธิภาพโดยรวมของยาง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่ขี่ไปสักประมาณ 8,000 กิโลก็ไปเจอ เหล็กแบบนี้นะทิ่มมันทิ่มเข้าไปข้างในนะแล้วทะลุเลยต้องเปลี่ยนยางในไปเส้นหนึ่งโอ้ยตอนถอดก็ให้ช่างคนเดิมมาถอดเพราะว่าอย่างที่บอกครับก็คือถ้าเราเอายาง tubeless มาใส่กับยางในแล้วก็ใส่กับล้อซี่ลวดเนี่ยขอบมันแข็งมันงัดยากครับแล้วมันใช้เครื่องงัดไม่ได้ด้วยนะปกติถ้าเป็นยางที่เป็น tubeless เนี่ยเขาก็จะใช้ล้อแม็กเป็นหลักแล้วล้อแม็กเนี่ยเวลาใช้มันก็ใช้เครื่องงัดใช่ไหมแต่ล้อซี่ลวดเนี่ยมันใช้เครื่องงัดไม่ได้ต้องใช้คนงัด ก็พอสมควร ดูยางหน้าบ้างยางหน้ามันสึกน้อยกว่ายางหลังอยู่แล้วเพราะนั้น ยางหน้าก็ยังสภาพดีอยู่สำหรับ 13,000 โล Michelin City Extra เป็นยางแบบ tubeless ที่เอามาใส่ยางในแล้วก็เอาไปใส่กับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นล้อซี่ลวดด้วยเดี๋ยวเราไปดูรีวิวยางที่แกะมาครั้งแรกนะครับเมื่อ 7 เดือนก่อนครับ อ่ะนี่นะครับมาดูยางที่จะเปลี่ยนกันรอบนี้หนึ่ง Michelin City Extra อันนี้พยายามขอไม่พูดถึงราคาที่ซื้อมากันแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปกระทบกับหลายๆคน ขนาดเท่าเดิมครับเป็น 90/90 TL เบอร์ 14 52P เหมือนเดิม ราคาขายเขา ครับ อันนี้ราคาตั้งนะ 1,055 บาทสำหรับยางหลัง แต่ราคาที่เขาขายกันเท่าไหร่ก็ลองดูราคาใน Shopee Lazada อ้างอิงก็ได้ครับ ยางหน้า 46P นะครับ 80 90 เส้นหนึ่งก็ประมาณ 970 บาท ราคาตั้งครับ ข้อสังเกต ที่เห็นชัดนะเมื่อก่อน City Pro พยายามเข้าใจว่าเราจะต้องบอกเขาว่า เป็นยางเฉพาะยางหน้าขนาดเท่าไหร่ แต่อันนี้นี่หน้าหลังใช้ยางรุ่นเดียวกัน เพียงแต่อาจจะสลับลูกศรนั่นเอง เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูลายยางกันนิดนึงว่า ต่างกันยังไงบ้าง ระหว่าง City Pro กับ City Extra เท่าที่พยายามดูนะ ความแตกต่างกันระหว่าง City Pro กับ City Extra ก็จะเห็นว่าตัว City Extra เนี่ย ยาง ลาย ระยะ ของลาย ที่บั้งนะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ตัวนี้แตกต่างคือร่องตรงนี้หายไปก็จะเป็น เจาะลึก ตรงนี้แทรก ตามจุดตรงนี้แทน นี่นะครับ ตัวลักษณะของตัวลายยาง ส่วนโครงสร้างยางพี่ยามว่าไม่แตกต่างกัน เพราะว่า ตระกูลซิตี้เนี่ย
โดยรวมนะครับลักษณะโครงสร้างของตัวยางก็จะเป็นยาง3ชั้นมีผ้าใบมี ลวดแล้วก็มีพื้นยาง จากที่ลองใช้งานมาก็ประทับใจใน City Extra ใครที่เคยใช้ City Pro มาก่อน แล้วก็อยากจะหายางมาทดแทน ถ้าเป็นมิชลินเนี่ยก็ลอง City Extra คุณภาพประสิทธิภาพไม่ค่อยแตกต่างครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ